แนะนำ 5 gaming notebook ราคา 20,000 นิด ๆ ประจำต้นปี 2023 มีรุ่นไหนบ้างไปชมกันเลย ต้อนรับต้นปี 2023 นะครับ ทีมงานขอคัดโน้ตบุ๊กเกมมิ่งราคาคุ้มๆนะครับ เริ่มต้นประมาณ 20,000 นิด จนกระทั่งถึง 20,000 ปลายๆนะครับ ต้อนรับการมาถึงของ CPU และการ์ดจอรุ่นใหม่ เพราะว่า CPU การ์ดจอรุ่นใหม่ตอนนี้ยังไม่เข้านะครับ และต่อให้เข้ามาราคาก็สูง วันนี้ขอแนะนำ 5 รุ่นนะครับสำหรับใครที่อยากได้เกมมิ่งโน้ตบุ๊กราคาไม่สูงมาก แต่ต้องการประสิทธิภาพการใช้งาน การเล่นเกมเป็นเลิศ ผมบอกเลยว่า 5 รุ่นนี้น่าสนใจที่สุดในต้นปี 2023 นี้ครับ ก่อนจะไปแนะนำทั้ง 5 รุ่นนะครับ ผมขอบอกก่อนว่าทั้ง 5 รุ่นที่ผมคัดมาเนี่ย มาพร้อมจอภาพ 144 Hz นะครับ จะมีแค่ตัวเดียวที่เป็น 120 Hz และทุกรุ่นมาพร้อมแรม8 กิกซึ่งผมแนะนำว่าทั้ง 5 รุ่นนี้ใครซื้อไปควรจะอัปเกรดแรมเป็น 16 กิกบอกเลยว่าเล่นเกมลื่นได้ดีไม่น้อย โดยตัวแรกที่ผมจะขอแนะนำเป็น MSI GF63 Thin นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น gaming notebook ที่หลายคนน่าจะสนใจไม่น้อย เพราะว่ามันมาพร้อม CPU ที่เป็น Core i5 11400H และก็การ์ดจอ RTX 3050 จอแน่นอนครับเป็น 144 Hz และดีไซน์ที่ผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับเพื่อนๆที่ต้องการ gaming notebook วัสดุดี และไม่หนาจนเกินไปนะครับ กับราคาค่าตัวเริ่มที่ 24,990 บาท พร้อมประกัน 2 ปี และประกันแบบ International อีก 1 ปีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่ดีไซน์เป็น gaming notebook สักหน่อยนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบาวัสดุดีตัวนี้น่าจะชอบกับ MSI GF63 Thin ครับ ตัวต่อมาจะเป็น ASUS TUF Gaming A15 ตัวนี้จะโดดเด่นที่ CPU ที่เป็น Ryzen 7 4800H นะครับ บวกกับการ์ดจอ RTX 3050 ทำให้เป็น gaming notebook ในกลุ่มนี้ที่ CPU แรงที่สุดนะครับ ตัวอื่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัว Ryzen 5 ตัว i5 แต่ตัวนี้จะได้ CPU ถึงตัว Ryzen 7 นะครับ กับราคาอยู่ที่ 27,990 บาท พร้อมประกัน 2 ปีเต็ม และประกันอุบัติเหตุอีก 1 ปี ตัวนี้น่าจะโดดเด่นในส่วนของประกันอุบัติเหตุนะครับ เพราะว่าจอแตกเครื่องบินต่างๆ ก็สามารถเคลมได้ เหมาะกับสายเกมเมอร์ที่เน้นทำงาน เน้น CPU แรงกับการ์ดจอที่สามารถเล่นเกมได้อย่างสบายกับ ASUS TUF Gaming A15 ครับ ตัวนี้น่าจะเหมาะกับเพื่อนๆที่ต้องการ CPU และการ์ดจอที่เป็น AMD นะครับ กับตัว MSI Bravo 15 กับ CPU ที่เป็น AMD Ryzen 5 5600H บวกกับการ์ดจอ RX 6500M นะครับ ด้วยพลัง A บวก A เนี่ยทำให้เรื่องของการใช้งานการเล่นเกมเนี่ยสามารถประสานกันได้อย่างดี รีด frame rate ได้สูงนะครับ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันพิเศษที่มีเฉพาะใน CPU และการ์ดจอที่เป็น AMD เท่านั้นนะครับ ดีไซน์ก็สวยถูกใจเกมเมอร์ระบายความร้อนดี และที่สำคัญก็คือราคาแค่ 24,990 บาท ประกัน 2 ปี ประกัน 1 ปี International นะครับ และก็ตัวนี้ผมแนะนำว่าลองดูที่หน้าร้าน หลาย ๆ ร้านมีโปรโมชั่นลดราคาไปอีก และยังแถมแรมด้วยนะครับ ลองเช็คกันดูดี ๆสำหรับ MSI Bravo 15 ครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวขวัญใจตลาดออนไลน์นั่นก็คือ HP Victus 15 นะครับ HP เนี่ยมีทั้งรุ่นที่เป็น CPU AMD Ryzen 5 5600H นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 24,990 บาทนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมการ์ดจอ RX 6500M แน่นอนครับ A บวก A ทำให้ประสิทธิภาพการเล่นเกมการใช้งานเนี่ยสูงกว่า แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้การ์ดจอที่เป็น RTX 3050 ก็ยังมีเป็นรุ่นที่เป็น Ryzen 5 5600H บวกกับ RTX 3050 ราคาจะสูงขึ้นมาเล็กน้อยเป็น 25,990 บาท ทั้ง 2 รุ่นหน้าตาเหมือนกัน จอคุณภาพดี 144 Hz ระบายความร้อนดี แต่อาจจะติดที่แรม8 GB ซึ่งผมบอกเลยว่า HP Victus 15 เนี่ย HP ทำโปรโมชั่นแถมแรมเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีโอกาสได้แรมแถมฟรีใส่เป็น 16 กิกใช้งานได้อีกยาวๆ และยังมาพร้อมประกัน 2 ปีแบบ On-Site Service ซึ่งเพื่อนๆ น่าจะชื่นชอบกันเพราะว่าไม่ต้องยกเครื่องไปศูนย์ให้วุ่นวายครับ สุดท้ายจะเป็นโน้ตบุ๊กที่ทีมงานเพิ่งรีวิวกันไปสดๆ ร้อนๆ ก็คือ Lenovo IdeaPad Gaming 3 รุ่นปี 2021 นะครับ รุ่นนี้เนี่ยโดดเด่นที่สุดก็คือเรื่องของการ์ดจอที่สูงกว่ารุ่นอื่นๆ ก็คือเป็น RTX 3050 Ti CPU เป็น AMD Ryzen 5 5600H นะครับทำให้ประสิทธิภาพการเล่นเกมเนี่ยค่อนข้างดีกว่ารุ่นอื่นๆ แต่แน่นอนครับมันมาในราคาปกติที่สูงกว่าอยู่ประมาณ 27,990 บาท ซึ่งถ้าไม่นับโปรโมชั่นนะครับ ราคาส่วนใหญ่ที่ขายอยู่ตามหน้าร้านก็จะประมาณนี้นะครับ และก็แรม8 กิกแนะนำว่าต้องอัปเกรดเป็น 16 กิกเช่นเดียวกัน ตัวนี้จะมีจุดด้อยหลักๆ จุดหนึ่งก็คือเรื่องของจอภาพนะครับ ที่ผ่านมาจะเป็นจอภาพแบบ 144 Hz ทั้งหมด แต่ว่าตัวนี้จะเป็นจอภาพ 120 Hz แล้วก็คีย์บอร์ดจะเด่นกว่าตรงที่เป็นไฟ RGB 4 โซน ถ้าเพื่อนๆ เน้นเรื่องของประสิทธิภาพการเล่นเกม การใช้งานการ์ดจอเป็นหลักผมว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ไม่มากก็น้อย และอย่าลืมเช็คโปรโมชั่นทั้งแถมแรมและก็ลดราคาด้วยนะครับ แม้จะเก่าไปหน่อยแต่ประกันก็ดี 2 ปี on-site 1 ปีอุบัติเหตุด้วยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ 5 รุ่นที่ผมนำมาแนะนำผมว่าเพื่อนๆ น่าจะชื่นชอบไม่มากก็น้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ HP เอ่ย Lenovo ASUS หรือกระทั่ง MSI นะครับ ซึ่งเพื่อนๆ ถ้าคิดว่ามีรุ่นอื่นน่าสนใจใน range งบประมาณ 20,000 นิดๆ ถึง 20,000 ปลายๆ ก็แนะนำกันไว้ได้นะครับ และถ้าใครรอโน้ตบุ๊กที่เป็นรุ่นที่เป็น 73 AMD Ryzen 7000 การ์ดจอ 30 Series นะครับ อาจจะต้องอดใจรอสักนิดนึง ผมคิดว่าประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ถึงต้นเดือนมีนาคมน่าจะเข้ามาให้เห็นกันไม่มากก็น้อยนะครับ แน่ๆคือตอนนี้คอนเฟิร์มมาแล้ว 2 แบรนด์นะครับว่าเข้ามาแน่นอน ส่วนราคา ผมคิดว่ายังไงก็แพงกว่าราคา 30,000 บาทแน่นอนครับ ซึ่งต้องรอชมรอติดตามกันที่ NotebookSPEC เดี๋ยวเราจะจัดหาทั้งตัวเครื่องรีวิว และก็ข่าวเนี่ยมานำเสนอเพื่อนๆแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ตายูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ